สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาขอไทยงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ กับวัดกลางจังหวัดปทุม มาขอกับบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้คนมาขอโชคขอทรัพย์ได้กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่เลย แต่ก่อนไม่มีร่มตอนนี้มีร่มนะคะ พี่ๆขามาได้เลย เย็นสบาย อากาศก็เย็นอากาศดีนะคะพี่ แล้วก็ตอนนี้อาจารย์ก็มาที่วัดกลางกันนะคะ เป็นวัดที่เรามาขอโชคขอทรัพย์กับท่านประจำ แล้วก็ได้กลับไปให้พี่ๆตลอดเลย
โอ้ยติดกันเลยครับ ล่าสุดติดกันเลยล่าสุดก็ได้ไปเนี่ยยังอยู่เลยครับนี่ล่าสุดติดกันเลย
อ่าไม่อยากเข้าใกล้เพราะว่ารอบต่อไปเราจะเป็น
อ่า ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเลขจะเยอะ
ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวผมจะไปซื้อไปซื้อสังฆทานไปซื้อของกันครับ
ก็ อ๋อมี
ซื้อของกันนะ
รอบที่แล้วเอ่อก็มีคนถูกนะคะ รอบหนึ่งกันยายนก็มีคนมาขอแล้วถูกกันเยอะมากเลยนะคะพี่ๆเนาะนี่รอบที่แล้วเราก็ได้สามหนึ่งกันนะคะสำหรับเพจเรานะคะหนูก็ไม่กล้าส่องใกล้ๆเพราะว่าตอนนี้หนูกำลังจะหาเลขใหม่ <sighs> อย่าลืมนะคะพี่ขาตอนนี้วัดต่างๆก็ยังคงให้พี่ได้ไปกราบไหว้สักการะขอพรนะคะ ความเชื่อของคนไทยศาสนาพุทธยังต้องมีอยู่นะคะพี่บุคคลก็คือบุคคลวัดก็ส่วนวัดนะคะแอดก็อยากให้พี่ๆแยกแยะนะคะ และถ้าพี่ไม่มีที่พึ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจพี่จะเคว้งนะคะแอดบอกก่อน ถ้าพี่ไม่มีที่พึ่งทางจิตใจพี่ๆจะเคว้งแน่นอนพี่จะรู้สึกว่าเวลาพี่ทุกข์ใจพี่เครียดใจพี่จะรู้สึกเคว้งแต่วัดเนี่ยเป็นที่พึ่งพิงให้สำหรับพี่ได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ เอา
การทำบุญการอ่าการทำบุญมันเป็นกำลังศรัทธาตาม
เอาง่ายว่า ใช่
จิตใจของพี่และอีกอย่างหนึ่งแต่ละวัดก็ไม่เหมือนกันบุคคลก็ไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ ก็มีความศรัทธา ถูกต้องครับแยกแยะครับผม
มัน มันคนละส่วนนะคะพี่ๆค่ะอันนี้คือ
ถูกต้องครับศาสนาอยู่กับเรามานานแล้ว
ใช่
พยายามให้อยู่ในศาสนาความเชื่อก็ส่วนบุคคลความชอบก็ส่วนบุคคลครับนะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าพี่พี่คิดได้เหมือนกันก็ยินดีมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการจุดธูปไหว้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์ดำก่อน เสร็จแล้วเราก็จะทำการจับไข่กันอีกหนึ่งสถานที่จ้า แต่ว่ารอบนี้เรามาขอวัดกลางสองที่เลยนะคะ
กลาง
ก็คือแม่ตะเคียนสามพี่น้อง แล้วก็มาขอกับบารมีองค์ท้าวเวส เพราะว่าคือเรามาขอแล้วเราได้นะคะ สถานที่แต่ละสถานที่ที่เราทำคลิปนี่
แล้วก็
คือเราขอเราได้นะคะ
ขอบคุณ
เราถึงมา
เจ้าวาดด้วยที่ใจดีมาทุกครั้งให้ผมแล้วก็ให้พรทุกครั้งและบารมีทุกครั้งเลยเจ้าวาดที่วัดนี้
ใช่ ถ้าใครติดตามเพจจะรู้เลยนะคะ เพจเราเปิดมาแปดปีนะคะพี่
วันวัดวัดนี้วัดนี้วัดนี้ทำให้เรามีชื่อเสียง
จะรู้เลยว่ากลางปทุมเนี่ยเราเป็นสถานที่ที่เรามาขอเลขบ่อยมาก
ที่เรามีชื่อเสียงเพราะที่นี่แล้วบ่อยมากยิ่งสารเรื่องเยอะมากนะ
ใช่ค่ะและช่วงก่อนที่ไม่ได้มาเพราะว่าอาจารย์เก็บตัวแล้วก็ในเรื่องของงานส่วนตัวด้วยก็เลยไม่ได้ออกสถานที่ให้กับพี่ๆนะคะ
ภารกิจด้วย
ช่วงนี้ก็มีเวลาแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวขอพรกันก่อนนะจ๊ะ นี่ขณะนี้อาจารย์ก็ขึ้นไปติดนะคะ เพื่อขอโชคขอทรัพย์ให้กับพี่ๆ เอฟ ซี เพจดวงชะตาฟ้าลิขิตอาจารย์สิงห์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ คลิปดีๆอย่างนี้จะมีอีกนะคะ พี่ๆขาเป็นกำลังใจให้อาจารย์สิงห์กับแอดด้วยนะคะ แอดกับอาจารย์จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้กับพี่ๆได้รับชมกันจ้า
ครับผมมา
อ่าขณะนี้เราก็พร้อมที่จะทำการหยิบไข่แล้วนะคะ วันนี้เราจะหยิบไข่สองตัวนะคะ เลขสองตัวของไทยวันที่
ถูกต้องครับ
สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านไหนเห็นคลิปนี้เป็นท่านที่โชคดี
ถูกต้องครับ
เพราะว่าวันนี้ท่านจะได้โชคกลับไปจากการเห็นคลิปนี้
ถูกต้องครับ
ที่สำคัญพี่ขาถ้าอยากจะเห็นคลิปดีๆแบบนี้อีก
กดติดตาม
พี่ จะต้องกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์ไว้
กดไลค์ กดแชร์พิมพ์ใต้คลิปว่า
ถูกต้องครับ
ท้าวเวสสุวรรณวัดกลาง
ถามพี่สุวรรณ วัดกลางครับผม
เพื่อที่จะให้บารมีของท่านส่งไปถึงพี่
ยาวหน่อย ครับผม
แล้วพี่ก็จะได้ถูกอย่างที่
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
พี่เห็นในคลิปนี้นะคะ พี่เห็นเลขอะไร
ครับผม
อันนั้นนะคือพี่จะถูกนะคะ แต่พี่ต้องพิมพ์เรียกเอ่ยชื่อเอ่ยนามท่านนะคะ
ครับผม
เพราะการยิ่งเรียกกันเป็นจำนวนเยอะๆ ก็จะยิ่งทำให้ท่านได้ยิน
บารมีก็ยิ่งเพิ่มขึ้นถูกต้อง
ใช่ได้ยินเสียงที่เราขอพรกับท่านด้วยว่าเราอยากจะขอไทย
ครับผม
งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอะไรไปดูกันใบแรกค่ะ
ครับผม
เชิญค่ะ มาแล้วค่ะ อุ๊ย สองอีกแล้ว มาใบต่อไปเลยค่ะ โอ้โห
งง
อะไรจ้าเร็ว อ่า อย่าลืมนะคะ อาจารย์สิงห์ของแท้ไม่ทักหาใคร
เจ็ดปะ
ไม่เชิญชวนเล่นเกมแจกวันเกิด
เจ็ดโอเค
ไม่มีการปักข้อความตามคอมเมนต์ต่างๆ คลิปต่างๆ ไลฟ์สดต่างๆ ที่ให้รับชมย้อนหลัง
มา
ต่อให้เป็นรูปเป็นชื่อโปรไฟล์อาจารย์สิงห์ก็อย่าคลิกเด็ดขาดนะคะ